สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านริชี ซูแน็กนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับได้ประกาศยุบสภาในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับและประกาศว่าเขาจะจัดการเลือกตั้งใหม่ในวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ในขณะที่พรรคอนุรักษ์นิยมของเขานั้นกำลังตกที่นั่งลำบากในการรักษาเก้าอี้ที่ครอบครองมานานร่วม สิบสี่ ปีเอาไว้ได้ริชี ซูแน็กกล่าวในงานแถลงข่าวที่หน้าบ้านเลขที่ สิบ ถนนดาวดิ้งท่ามกลางฝนที่ตกโปรยปลายลงมาว่าเขาแจ้งเรื่องกำหนดวันจัดการเลือกตั้งใหม่ให้กับกษัตริย์ชาร์ลที่สามทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยระบุว่าถึงเวลาที่ชาวอังกฤษนั้นจะได้เลือกอนาคตของตัวเองพร้อมกับโจมตีคู่แข่งว่าการที่คนอังกฤษนั้นเลือกพรรคแรงงานจะเสี่ยงทำให้อังกฤษย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้งแต่ก็ยอมรับด้วยว่าพวกเขาก็ไม่ได้ทำถูกต้องทุกอย่าง ทั้งนี้ทางด้านริชี ซูแน็กต้องจัดการเลือกตั้งทั่วไปภายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เขาไม่ยอมเปิดเผยแผนการที่ชัดเจนมาตลอดจนกระทั่งถูกกดดันอย่างหนักจากฝ่ายค้านและสมาชิกพรรคอนุรักษ์นิยมด้วยกันเองที่เริ่มหารือกันแล้วว่าจะหาใครมาแทนที่ริชี ซูแน็กเพราะมองว่าพรรคจะต้องประสบกับความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไปริชี ซูแน็กนั้นยังพยายามยกปัจจัยภายนอกอย่างการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และสงครามในยูเครนเป็นหนึ่งในสาเหตุที่อังกฤษนั้นประสบปัญหาเศรษฐกิจและระบุว่าปัจจัยทั้งสองอย่างนี้คือความท้าทายที่สุดนับตั้งแต่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองทางด้านเคียร์ สตาร์เมอร์ผู้นำพรรคแรงงานออกมาตอบรับการประกาศของริชี ซูแน็กอย่างรวดเร็วโดยกล่าวในงานแถลงข่าวบอกว่าคืนนี้ในที่สุดนายกรัฐมนตรีก็ประกาศวันเลือกตั้งทั่วไปครั้งหน้าเสียทีและบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คือโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเพื่อต่ออนาคตชุมชนและประเทศของพวกคุณทุกคนก็คือชาวอังกฤษคำประกาศของริชี ซูแน็กนั้นถือเป็นการเริ่มต้นการหาเสียงเลือกตั้งซึ่งเหลือระยะเวลาเพียงหกสัปดาห์เท่านั้นท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตของพรรคอนุรักษ์นิยมเนื่องจากมีคะแนนจากผลสำรวจความนิยมตามหลังพรรคแรงงานอยู่ประมาณ ยี่สิบ จุดขณะที่ดัชนีความพึงพอใจในผลงานของริชี ซูแน็กแตะระดับต่ำสุดตลอดกาลที่ติดลบ ห้าสิบเก้า จุดโดยมีประชาชนเพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าพอใจในผลงานของเขาขณะที่มากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่พอใจผลงานของริชี ซูแน็กนับตั้งแต่การปกครองของพรรคอนุรักษ์นิยมเริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พวกเขาต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีไปแล้วถึง สี่ คนโดยริชี ซูแน็กนั้นเป็นคนที่ห้ามาแทนที่ทางด้านลิสรัสซึ่งดำรงตำแหน่งผู้นำได้เพียง หก สัปดาห์ก็ต้องลาออกเนื่องจากพยายามผลักดันแผนงบประมาณที่ล้มเหลวจนทำให้ตลาดการเงินปั่นป่วนค่าเงินปอนด์ร่วงต่ำสุดเป็นประวัติการณ์คาดกันว่าพรรคอนุรักษ์นิยมจะพยายามผลักดันด้านความพยายามรับมือผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายเป็นแกนหลักในการหาเสียงของริชี ซูแน็กส่วนฝ่ายพรรคแรงงานจะโต้กลับด้วยการชูเรื่องความยากลำบากของรัฐบาลในการลดอัตราเงินเฟ้อการใช้จ่ายที่มากเกินไปในระบบประกันสุขภาพและเรื่องอื้อฉาวต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมา นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสำหรับเรื่องของอังกฤษนะครับโดยเฉพาะการประกาศยุบสภาของทางด้านริชี ซูแน็กและเตรียมจัดการเลือกตั้งใหม่ก็ต้องรอดูกันว่าคราวนี้จะมีการเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนข้างด้วยหรือไม่ซึ่งพรรคแรงงานนั้นมีคะแนนนิยมนำทางด้านพรรคอนุรักษ์นิยมอย่างสูงเลยทีเดียวในเวลานี้นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่ช่อง THA Internews นั้นก็ติดตามมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ